เปิดภาพหลักฐานแมทสงกรานต์เลิกกันแล้วแต่มิตรภาพยังสวยงาม สืบเนื่องจากประเด็นที่แมทภีรนีย์คงไทยและสงกรานต์เตชะณรงค์ได้ปิดฉากรักลงแล้ว โดยสาวแมทออกมายอมรับว่าตนนั้นเป็นฝ่ายเดินออกมาเอง สำหรับร้านไอศกรีมนั้นที่สงกรานต์ทุ่มเทสร้างเพื่อแมทตอนนี้เลิกกันสาวแมทก็ต้องคืนไป แม้จะเลิกกันแล้วแต่มิตรภาพยังสวยงามเมื่อส่องอินสตาแกรมของทั้งคู่ ก็พบว่ายังต่างคนต่าง follow อินสตาแกรมกันอยู่เหมือนเดิมจ้าแต่สำหรับเรื่องไลค์รูป หรือคอมเมนต์โพสต์กันและกันนั้นจะมีให้เห็นไหมก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ